เอาล่ะเห็นหน้าตาปรัสนีท่านแรกกันแล้ว เห็นครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
12
12อะครับ
12 ปีนี่คือความคิดแรกของคุณ 12 ปี มาที่สายสืบสองหน้าของเรา
น้องเขาเป็นแชมป์อะไรแชมป์โลกอะไร
เปียโน
อ๋อ
แบบอย่างนี้เลย
พริ้วพริ้ว
ใช่
การจะเล่นเปียโนเป็นเราต้องเล่นที่อายุเท่าไหร่
เล่นตั้งแต่เด็ก
ใช่ไหม
เขาแชมป์โลก
แชมป์โลก14 ลูก
14สำหรับคุณเอกกี้คุณแอร์ล่ะ
แอร์วัดจากหน้าแล้วกันพี่เอกความรู้สึกแอร์13
13 ปีหมอฤทธิ์
คือใจจริงลิอยากตอบ 12 เหมือนกันเพราะว่าปกติไอ้พวกการแข่งขันพวกนี้มันจะตัดที่อายุ 12 ปีแล้วน้องเขาเพิ่งน่าจะได้แชมป์มาไม่นานถ้าเป็นรุ่นเด็กนะครับ พี่ตอบ12ไปเล่นตอบ11แล้วกัน
หมอฤทธิ์ตอบ 11 ปีนะครับคุณมีตัวช่วยอยู่ 5 ตัวช่วยจะเลือกใช้ตัวช่วยสำหรับปรัชนีท่านแรกหรือไม่ครับ
ยังไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยงั้นคุณมีเวลา 15 วินาทีจะยืนยันคำตอบเดิมที่ 12 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
12 2
ก็ได้ถ้ายืนยันไม่ต้องตอบใช่ไหม
อยากให้หมอฤทธิ์
15 วินาทีอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ
ไม่ใช้ครับ
ไม่เปลี่ยนนะครับเอาล่ะไม่เปลี่ยนยืนยันคำตอบที่ 12 ปี ตอบถูกเป๊ะรับเงินโบนัส 5,000 บาทตอบผิด 1 ปีเงินหาย 3,000 บาทปรัสนีหมายเลข 1 ครับคุณอายุ 12 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช่นะครับเอาล่ะไม่ใช่อายุ 12 ปีผิด 1 ปีหายไป 3,000 บาทและเงินของคุณเหลือเท่านี้ครับ
ไม่11คือ13
หายไป 3,000 บาทผิดไป 1 ปีสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภาสิทธิ์วัฒนาเลขาวงศ์
ชื่อเล่น
โรงเรียน Shrewsbury International School ชื่อเล่นชื่อกายครับ
น้องกายอยู่ชูสเบอรี่นะครับเอาล่ะน้องกายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 11 ครับ
อายุ 11 ปี
เห็นไหมครับการวิเคราะห์
เห็นไหมคะว่าหมอลักษณ์เก่งมาก
ให้เครดิตให้ทุกคนด้วย
อายุ 11 ปีน้องกายเป็นแชมป์โลกอะไรมาครับ
กายไปแข่งรายการชื่อว่า W Copa ก็คือ World Championships of Performing Arts มันก็คือเหมือนแบบโอลิมปิก
โอลิมปิกของอาร์ตทั้งหมดอย่างนี้เหรอ
การแสดงอะค่ะ
การแสดงทั้งหมดแล้วเราได้
ไปแข่ง instrument กายเล่นเปียโนกายก็ได้ World Champion Instrumentalist ครับ
อันดับที่ 1 เลยของโลกเลย โอ้โหนี่คือแชมป์โลก ได้แชมป์โลกมาปี
2018
2018 นะครับโอ้โหนี่บอกเลยมีคนแข่งเยอะไหมขนาดไหนอะ
ก็70ประเทศอะ
70ประเทศเป็นที่หนึ่งเลยโอ้โหหัดเรียนเปียโนมาตั้งแต่อายุ
กายเริ่มเรียนเปียโนตั้งแต่อายุ4ขวบครับ4 ขวบกว่า
4 ขวบ 4กว่าๆนะครับหัดเรียนเปียโนมาแล้วทำไมถึงเลือกเรียนเปียโน
ตอนกายเล่นกายมีความสุขครับ
กายมีความสุขฝึกวันละกี่ชั่วโมง
ถ้าไม่รีบก็ชั่วโมง กว่าๆหรือไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าถ้าแบบเร่งแข่ง
ชั่วโมงหนึ่ง ตอนใกล้ๆจะแข่ง
ก็6ชั่วโมงครับ
โอ้โห6ชั่วโมงเลย อนาคตเราอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักเปียโนที่เก่งที่สุดในจักรวาล
ในจักรวาลเลย ต้องมีเป้าหมายอย่างนี้สิ
แข่งนอกโลก
แล้วเราก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆห้ามหยุดเลยโอ้โหวันนี้นี่เรามีเป้าหมายอย่างนี้ขอให้ไปให้ถึงเป็นกำลังใจให้นะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยต่อไปแล้ววันนี้ เป็นแชมป์โลกแบบนี้มารายการของเราจะมาแบบยืนเฉยๆแบบนี้ก็คงไม่ใช่ มีโชว์หน่อยไหม
มีครับ
มีนะอ่ะงั้นเราไปชมโชว์จากน้องกายกันเลยครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากมากเลย มา นี่ และนี่คือฝีมือของแชมป์โลกตัวแทนจากประเทศไทยน้องกายขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ
กอดคนหมดใจกอดคนยิ่งกอดเท่าไรยิ่งกอดเท่าไรยิ่งหนาวกอดคนหมดใจ กอดไปยิ่งแน่นยิ่งว่างเปล่า อ้อมแขนที่คุณเคยยิ่งชิดก็เหมือนยิ่งห่างไกลอุ่นแค่กายแต่มันหนาวใจมันหวั่นไหว มันปวดร้าว